วันนี้ค่ะมาเอ่อน้องเกลค่ะมาร่วมแบบว่าเปิดงานปีใหม่เออเปิดงานวันเด็ก
ใช่ค่ะก็ วันเด็กใช่เหมือนเป็นธรรมเนียมเนาะว่าวันเด็กต้องมา
อ่า
ICONSIAM ค่ะปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็มานะคะใช่ไหมคะน้องเกลอ่า
วันนี้มีความตื่นตาตื่นใจไงบ้างคะเห็นเมื่อกี้แบบโอ้ยร้องจะไปเล่นแล้ว
ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูข้างในนะคะ แต่ว่าดูเห็นรับมาจาก brief เนี่ยก็แบบว่า BDuck แบบฉ่ำมากเยอะมากน้องเกลก็ตื่นเต้นค่ะ
น้องเกลอยากเล่นอะไรคะน้องเกลอยากเล่นอะไร
สไลเดอร์
อ่าพร้อมไหมวันนี้
ก็คือเตรียมมาเล่นสไลเดอร์เลยเนาะใช่ไหมคะ
บ้านลม
บ้านลง
เออ
ค่ะ
น้องน้องเกลน้องเกลจำคำตอบเอ่อคำขวัญวันเด็กได้ไหมคะ
วัน
อืม
คำขวัญวันเด็กอะไรนะ
นี้วันเด็กน้องเกลความผ่านวันเด็กอะไรนะคะ
จำได้ไหมลูก
และจะใจใส่ใจโลก
เออพี่ชมครับมันวันเด็กอะเนาะมันแบบมันมีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากเลยที่
อืม
ICONSIAM อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเหมาะยังไงบ้างสำหรับ
ค่ะ
กับการที่พา
เอ่อเทศกาล
ก็เหมาะยังไงชมว่ามันก็สะดวกดีอะนะคะ แล้วก็เอ่อเด็กๆก็ได้มา entertain ได้มามีแบบอีเวนต์ตรงเนี้ยที่แบบมันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอคุณพ่อคุณแม่เริ่มยมละ เดินเข้าห้างอ่าหาอะไรรับประทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วข้างในก็ยังมีกิจกรรมพิเศษที่แบบว่ารองรับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นแบบเหมือนเป็น destination ของของครอบครัวอะไรเงี้ยที่มันก็สะดวกดีอ่าค่ะ
อ่าค่ะกับกิจกรรมวันเด็กเราบีบน้องไงบ้างแบบน้องเข้าใจนะว่าวันนี้คือวันเด็กอะไรอย่างงี้
เออวันนี้ของเรา
ก็ก็บอกว่า <laughs> น้องรู้จักวันเด็กไหม
อ่ายังไงอะ
รู้จักวันเด็กไหมคะ
เออหนูรู้จักไหม
เอ
อ้าว
มันคือวันอะไร
อ
หนูจะ
ลูก
แต่สำหรับเกลทุกวันก็คือวันเด็ก
ได้มาเล่นเหรอคะ
วันเด็ก
อะค่ะ
วันตัวของเกลใช่ไหมคะ
น้องเกลวันเด็กค่ะวันเด็กคือวันอะไรคะ
วันไหว้
อ่าวันไหว้เด
วันไหว้เด็ก็
เด็กเอ
ก
เหรอลูก
อ
วันไหว้เด็กโอเค
เออพี่ชมครับพี่ชมฝากฝากนิดนึงครับสำหรับกิจกรรมของที่
อ่ะฝาก
ICONSIAM วันเด็ก
ค่ะก็ฝากนะคะก็
ไม่มีอะไรค่ะลมมันแรงนะคะทุกคนนิดเดียวนะจ๊ะโอเคแม่ต่อเลยจ้ะแม่แม่แม่
โอเค แป๊บนึงนะ
โอเคแม่
น้องเกล
โอเคได้
ตกใจไหมลูก
ค่ะก็เดี๋ยว
อ่ะ
ได้ค่ะได้เอากลับบ้านได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะดูวันนี้ข่าวออกไปนะคะ ก็ยังมีเวลาเหลือนะคะ ก็หลายหลายๆครอบครัวที่ก็เออยังคิดไม่ออกว่าจะทำกิจกรรมอะไรวันเด็กนี้อะไรเงี้ยค่ะ ขออยู่จนมืดเลยเหรอคะ
อ่า
เออ
คุณ
คือ
ไหวนะ
แม่
จะจะเล่นทั้งวัน
ลูกไหวเหรอ
คุณแม่คิดดูก่อนอ่าแต่ว่าก็ใครที่ยังคิดไม่ออกนะคะ
เลย
ก็มาจะมาเจอกันได้ที่ ICONSIAM ค่ะรับรองว่าน้องๆก็แบบว่าสนุกแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้อากาศดีด้วยนะคะ
อ่าดีเลยค่ะแม่
ที่สำคัญเลยอ่าวันนี้อากาศดีแบบว่าแล้วกิจกรรม outdoor ก็คือมันมันเหมาะอ่ะเออมันเหมือนวันนี้มันแบบเขียนบทมาให้สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็มามาเจอกันได้ริมน้ำอากาศเย็นสบายแล้วก็มี
อ่า เออ อ่า
เออมันคือแม่เหล็กแล้วก็มี BDuck มากมายนะคะ เชื่อว่าน้องๆต้อง แฮปปี้ ค่ะ
โอเคอ่ะแม่ขอถามล่าสุดก่อน
ไปทริป
ทริป
ค่ะ
ขอวางก่อนนะ
ล่าสุดมาแม่
อ่ะ
ขอวางก่อน
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เอาแม่ก่อนนะคะแม่จะไม่ไหวแล้ว
โอเคค่ะ
แม่คะล่าสุดกับกับทริปนี้ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าตามใจเจเกลไหมคะ
เอ่อตามเขาเรียกว่าเป็นของของเอ่อซี อี โอสาวหรือเปล่าคะที่ รู้สึกว่าจะมีความสุขที่สุดเลย
เออก็จริงๆก็ happy กันทุกคนละค่ะ
เป็นเป็น
เพราะว่าเออเด็กชายก็
เออ
happy อยู่แล้ว เพราะว่าน้องชอบสกี แล้วก็ชอบอากาศเย็นอะไรเงี้ย แล้วก็ แม่ก็ happy พ่อก็ happy เพราะว่ามันแบบ เราไปเวลาบ้านเราเวลาเดินทางก็จะค่อนข้างไปกันนานนิดนึง เพราะว่า จังหวะเวลาจะไปมันก็ค่อนข้างทุลักทุเลด้วยความคนเยอะด้วยอะไรเงี้ย ก็ไปก็จะอยู่กันนานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ slow life
อ่
เออ
เออไม่คิดอะไร
า รอบ
วันๆแม่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเลย
อ่า
ไม่ต้องใช้
อ่า
อารมณ์ดี
เด็กเออ
ไม่ ไม่ต้องใช้แบบ ไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยใช่
อ่าว่าแผนเป็นยังไง
ไม่ต้อง plan อะไรตื่นแล้วก็แบบ ค่อยว่ากันไปทีละวันอะไรเงี้ย
ครับ
คนคนเห็นแซวบอกว่าน้องเกลพาครอบครัวไปเที่ยว
เออ เออวันวันนี้เขาเรียกว่าตอบส
ทำงานมาครอบครัวมาเที่ยว
เอ่อสมนาคุณครอบครัว
เออ
อ๋อค่ะ
ซี อี โอ
โบนัสประจำปี
โบนัสครอบครัว
ว่ากันไปว่ากันไปจ้ะ
แล้ว
ไป
แล้วเด็กๆสนุกกับหิมะขนาดไหนบ้างครับพี่ชม
ก็สนุกค่ะก็สนุกแหละอืมก็คือเด็กชายเขาเขาเขาชอบอยู่แล้วเขาชอบสกีอะไรเงี้ยนี่เขาก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นหิมะแต่ก็มีแบบ เหมือนเขาเคยเจอแบบที่มันเยอะกว่านี้
อ่
อ่
เอ
า
า
อแบบอย่างเวลาไปนิเซโกะอะไรเงี้ย
ครับ
เปิดประตูมาหน้าบ้านมันก็แบบปูเลย อันนี้ที่นี่มันแบบเหมือนมันต้องขับขึ้นเขาไปนิดนึงเพื่อที่จะเจอแบบเยอะๆอะไรเงี้ยแต่แกก็จะแบบ นิดนึงแต่ว่าโอเคก็พยายามหาอะไรให้เขาทำในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปกี่วันคะรอบนี้แม่
โหเป็นสิบวันเหมือนกัน
วัน
ค่ะ ออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด
อ่า
อ่าแล้วเราถึง
อ๋อ
เราถึงเช้าวันที่เก้าแต่ว่าเราเดินทางกันแบบ ค่อยๆไปอ่ะแบบไม่รีบอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพักตาม
จ้ะ
ตามเมืองตามอะไรอย่างเงี้ย
หาอะไรทำไปด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนแบบเหมือนเราลงเครื่องแล้วมันต้องขึ้นเขาไปอ่ะเราก็แบบพยายามไม่ไม่รีบมากเพราะว่า เดินทางขึ้นเขาแล้วแบบรถบัสอะไรเงี้ยมันอันตราย ก็จะแบบเหมือนจอดจอดแล้วก็ให้คนขับแบบไม่ต้องรีบ
ครับ
จริงๆเขาก็เข้าใจปรับตัวได้ว่าอากาศอะไรค่อนข้างที่จะแบบ
อ๋ออากาศนะเขาเขา get อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ประเภทแบบไปถึงช้าแบบว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีตั้งคำถามว่านั่งรถอีกกี่ชั่วโมงอะไร
อ่า
อ๋อ
เงี้ยเออ
<laughs>
อยากเล่นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าหลังจากนั้นแล้วแบบเห็นว่าคนก็แซวๆว่าพ่อน็อตอย่างเงี้ยรับบทหนักเหมือนกันจะต้องแบกบ้างต้องอุ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รอบนี้ปีนี้ต้องบอกว่าปีนี้ปีนี้
อุ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเออไม่เท่าไหร่หรอกอืม
<laughs>
แต่ตอนไปเที่ยวรอบนี้ก็คือแบบมีมีมภาพต่างๆที่คนแชร์ตรงเยอะมากเลยแล้วทั้งแบบพ่อน็อตเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ชมรู้สึกยังไงบ้างครับ
เยอะมากแม่
ก็อาจจะแบบเหมือนมีมีน้องไปด้วยกันก็มีคนช่วยถ่ายอะไรเงี้ยก็ถ้าแม่ไม่ได้มีแบบมีผู้ช่วยไปหรืออะไรไปก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีคอนเทนต์ใช่ไม่มีเวลาถ่าย
อ่า เออ
แต่มันจะเหมือนปีนี้กับเกลเขาแบบว่าเหมือนรับรู้มากขึ้นหมายถึงว่าเข้าใจมากขึ้นมากมากไหมแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบ
ค่ะ ก็ก็ก็รู้แหละเพราะว่าเด็กแบบชมเชื่อว่าหลายๆบ้านก็จะเหมือนกันคือถ้าน้องที่โตกับพี่อ่ะเหมือนกับว่ามีมีพี่อะไรเงี้ยมันจะ
เออ
เขาจะไปเร็วอ่ะเออเราจะรู้สึกเลยว่าโอ๊ยตอนเลี้ยงพี่ที่แบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้มี มีมีเด็กเล่นด้วยมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยแรงขับเคลื่อนในการที่เขาแบบว่าอยากจะโตอยากจะทำได้เท่าพี่อะไรเงี้ยมันจะแบบไม่เหมือนกัน
อ่า แต่
อันนี้คือเขามีแบบพี่ชายสองคนใช่
พี่ชายเขาเล่นด้วย
ใช่มันก็จะแบบ นะนิดนึง
อย่างทริปนี้คนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือรีวิวทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วที่ก่อน
ใช่
แม่ยังไงคะ
เออเขาบอกว่าสม
คือชมงงมากว่าเจี๊ยบเอาไปทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เขาบอกว่า
แล้วนะ
เอา
แล้วนะ
เขาบอกว่าสมนาคุณครบม
คนไปทุกอย่าง
แล้วนางมีแบบเจ็บใจด้วยนะว่า
าก
ลืมอะไร
ฉันลืมอะไร
นางลืม
เออ
อ่าลืมบางสิ่งบางอย่าง
ลืมนางลืมอะไรเงี้ยเออ
อ่า แต่แต่รอบนี้เขาก็
ไปไม่ครบนั่นน่ะ
แต่แต่รอบนี้พี่เตอร์เขาทำงานครบนะคะหมายถึงว่าทำงานเต็มที่มาก
เออ
ทำงานเต็มที่ค่ะที่ระเบียงทุกวัน
เออ ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่ารู้เลยโดยอัตโนมัติพรีเซนเตอร์
ก็ อาจจะมีแบบว่าบ่นๆนิดนึงเหมือนกันที่บ่นไหมคะป้าเจี๊ยบรีวิวของบ่นแต่ป้าก็จะแบบไม่ได้
เออ
ต้องแบบต้องรักทุกคนเออต้องรักลูกค้าทุกคน
อ่า ก็คือลูกค้ายังเข้าได้เรื่อย
โอเค
ยังเข้าได้เรื่อยๆ
ยังยังเหมือนเดิมยังประกาศเหมือนเดิมนะแม่ว่ายังมาต่อได้เนาะ
ยังมาต่อได้
โอเค
เอออ่า
ดูแลลูกลูกสาวฉันกดลงแหละแป๊บนึงเนาะ
เท้านางเขี่ยไง
ค่ะโดนค่ะ
โอเค
ได้ได้ได้
อ่ะโอเคอ่ะแม่นั่นหนูขออีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเป็นไวรัลเหมือนกันล่าสุด ซี อี โอ มีแบงค์สีเทาเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
อ๋อ
ล่าสุดทำงานมาทั้งปี
ค่ะ
รีวิวเนี่ยค่ะเป็นไงคะวันนั้นเก็บเลยค่ะ
น้องเกลแบงค์แบงค์สีเทามันเป็นยังไงคะ
ครั้งได้เยอะ
มีกี่ใบแล้วคะตอนนี้
เออมีกี่ใบ
มีหนึ่งใบ
หนึ่งใบแล้วแล้วในสีเขียวมีกี่ใบแล้วลูก
สีเขียวมีเป็นปึก
สีเขียวไหมชอบสีเขียวเหรอครับ
เออ
ได้
สีเทาเก็บไว้ตอนไหนตอนนี้สีเทาเก็บไว้อะไร อ่า
ๆตอนนี้อยากได้สีอะสีอะไรมากกว่ากัน
สีเทาอยู่ในตู้เซฟลูก
เออ
เออ
อยากได้สีอะไรเพิ่มนะ
อยาก
อยากได้สีเท
อยากได้สีเทา
ได้เอาแล้ว
า แล้วตอนแรกบอกจะเก็บเงินไปซื้อของขวัญนะให้คุณแม่ได้ยัง ครบยังครบจำนวนยัง ยัง
อ่า
เออ
พี่ชมครับขอเรื่องนะครับคือแบบแต่พอในยุคสมัยนะอยากให้พี่ชมแนะนำแบบเรื่องวิธีการเลี้ยงลูกกับยุคโซเชียล
แต่ลูก
จับนี่
ยุคสมัยนี้หน่อยครับ
อืม
ค่ะสบายสบาย
ว่าแบบมุมมองของพี่ชมเป็นยังไงบ้าง
ยุคโซเชียลเหรอ
ใช่ครับ
คือของชมอะก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า
เขาบอกว่า โอ้ยเก่ง
ปิดกั้นอะนะค่ะไม่ได้ปิดกั้นคือ อันนี้ชมว่ามันมันแล้วแต่บางบ้านคืออย่างบางบ้านอะเขาก็จะแบบว่าไม่ได้สกรีนคือไม่ได้เลย
ครับ อืม
เอ่อแท็บเล็ตมือถืออะไรเงี้ยคือไม่ได้แต่ชมก็มองว่า มัน มันปิดกั้นไม่ได้แล้วเราเองอ่ะ คือแม่เขาอ่ะเป็นคนที่เรียกว่ายังไงอ่ะเราก็สร้างรายได้จากโซเชียล
ครับ
ถูกไหมคะเพราะว่าเราเราสร้างตัวตนเราสื่อสารกับกับผู้ติดตามเราผ่านตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้เขาซึมซับว่าเนี่ยคือวิธีการใช้โซเชียลของแม่นะแต่พี่สายพี่พาตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วก็จะเริ่มก็จะเริ่มสอนแล้วว่าเราใช้แบบว่าเราใช้ประโยชน์จากมันแต่เราไม่เป็นเหยื่อมันอะไรเงี้ย ก็แต่ก็มีบ้างอ่ะที่แบบเหมือน บางทีเราอยู่ว่างๆเรายังหยิบมือถือมาถ่ายเลยถูกไหมคะอย่างเด็กอย่างเงี้ยแบบว่าเอ่อ
ครับ
ขึ้นรถนานๆหรืออยู่ในร้านอาหารอะไรเงี้ยผมก็
อุ้ยแต่เรามีเป็ดเหมือนกันเลย พี่ก็มีเป็ด
ก็ให้แต่ว่าเราก็ควบคุมคอนเทนต์ อะไรเงี้ยค่ะอย่างยูทูบมันก็จะมี
นี่หนูต้องนอน
YouTube เด็ก
อะไรนะ
อะไรเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่า
อ่า
ประวัติการ search ดูว่าเขาดูอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็คือจะขึ้นตรง
มีไหม
ดูดู
เราก็จะเห็นหมดว่าแกแก search อะไร
แต่ของเราก็มีกระเป๋า
พวกเกมเกิมอะไรที่โหลดในแท็บเล็ตเขาอะไรเงี้ยเราก็จะดูว่า มันมีเกมอะไรบ้างเราให้เล่นไหมแล้วก็เราก็
เฮ้ย
ไม่ได้อมแค่จิ้มปาก
เวลาที่เราไม่ให้เล่นอะไรเราก็จะอธิบายหมดเลยว่า
เพราะอะไร
เพราะอะไรซึ่งเขาก็โอเคนะเขาก็โอเคคือเราให้อิสระเขาประมาณนึงแต่ว่า
นั่นแหละ
เราก็ต้องแชร์ทุกอย่าง
อืม
ใกล้ไป
กันด้วยแต่ว่าก็ บางคนก็จะแบบว่าอุ้ยทำไมให้ลูกดูอ่ะอะไรเงี้ยชมว่ามันแบบมัน
อืม
มันมัน สำหรับชมว่ามันมันมันปิดกั้นไม่ได้เออแล้วก็บางทีเรารู้สึกว่าอ่ะถ้าสมมติว่าเขา เออ เหมือนเขาทำหน้าที่เขาแล้วทำการบ้านเรียนพิเศษการบ้านไม่มีเนาะ
<laughs>
แต่ว่าอ่าไปซ้อมกีฬา ไปซ้อมดนตรีทำอะไรของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีช่วงเวลาของเขาที่เขาได้ทำเขาอยากแบบ อยากอยู่ใช่อะไรเงี้ยก็จะมี
อ่าจอจอ
limit ให้อะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนมีข้อเสนอ
เออแต่ก็ชมว่าแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันเออ
เหมือนมีข้อเสนอว่าแบบอาจจะต้องทำอันนี้ก่อนจะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ก็ you ต้องทำสิ่งที่ you ต้องทำอย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณต้อง คุณต้องซ้อมกีตาร์คุณต้องซ้อมเปียโนหรือว่าคุณต้องไปขี่ม้าคุณต้องไปตีเทนนิสคุณต้องไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ทำให้เสร็จ
ทำหน้าที่ตัวเอง
เอ่อทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จแล้วก็ มีเวลาเท่านี้ถึงเวลานอนก็มานอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ซึ่งซึ่งตัวตัวน้องๆเข้าใจเข้าใจดี
โอ้ เขาเข้าใจ
ก็เข้าใจเข้าใจแต่ถามว่าบางทีมีอิดออดไหมมันมีบ้างเพราะมันแบบมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
ผู้ใหญ่ยังติดจอเลย
เออ
ถูกไหมเพียงแต่ว่าเราเราให้เขาเข้าใจยังไงว่าเอ้ยอันนี้มัน เอ ไอ นะ
อ่า
อ่าหรือว่าชีวิตของคนที่ you เห็นใน ในโซเชียลมีเดียอ่าที่ you เห็นว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เขาเห็นที่เขาเป็น creator อันนี้คือคอนเทนต์นะมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตจริงเขาทั้งหมด you ดูแม่ดิอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่แม่ทำเป็น คือเหมือนพยายามสร้างค่านิยมให้เขาเข้าใจว่า
ก็คือ
ไอ้โลกเนี้ย มันเป็นเหมือนมันเป็นโลกคู่ขนานอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตจริงเราอ่ะมันเหมือนมันเป็นอวตารมันไม่ใช่
คือ
ก็
อวตาร
ใช่อวตาร
อวตารอวตาร
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่า
เออคือพยายามแบบแต่ว่า
เอานี่
ให้ค่อยค่อยๆซึมซับเพราะว่าก็ยัง
เอาเนี่ยมานี่
ยังเด็ก
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอ่า
เออแต่ว่าก็ก็เริ่มเริ่มใส่แล้วว่า มันไม่ใช่มันไม่ได้จริงเสมอไปอะ
ที่อยู่
ก็คือเหมือนแม่ก็สอนไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็สอนค่ะคือก็ก็เราก็บอกว่าใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ แต่ว่าเราก็จะบอกว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเค
โอเค
โอเคนะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ